มูก้านะคะมี ผิวสัมผัสที่นุ่ม นุ่มมาก นุ่มจนอยากได้ไปเป็นโซฟาที่บ้านเลย แถมระบายความร้อนได้เร็วด้วย แล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กเล็กด้วยนะคะ สามารถนั่งได้ confirm สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแตงโมจะพาไปดูรถลูกค้า Honda Freed นะคะ ว่าวันนี้ทำเป็นเบาะสเปคอะไรสีอะไร ตามมาชมกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ สเปคที่ลูกค้าเลือกในวันนี้นะคะ ก็คือสเปคมูก้าสีแทนเข้ากับทุกภายในมาก ๆ เลย มูก้านะคะมี ผิวสัมผัสที่นุ่ม นุ่มมาก นุ่มจนอยากได้ไปเป็นโซฟาที่บ้านเลย แถมระบายความร้อนได้เร็วด้วย แล้วก็ปลอดภัยต่อเด็กเล็กด้วยนะคะ สามารถนั่งได้ confirm ก็ Honda Freed นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็ก ก็ลูกค้าท่านไหนที่ทำนะคะ เราก็จะมีกระเป๋าหลังให้ทั้งหมดสี่ใบ ดูได้เลย นี่กระเป๋าแถวหน้า แล้วก็มีแถวหลังด้วย นี่มีทั้งหมดสี่ใบไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้
ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ Facebook iMUKi Auto Boutique นะจ๊ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไลน์ แอด ไอ ดี ก็คือ แอท ไอ เอ็ม ยู เค ไอ นะ อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ และสามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆได้ในช่อง YouTube นี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย